ค่ะก็อยากถามพี่ๆทุกคนในบังเอิญรักนะคะว่า หลังจากนี้ความสัมพันธ์ของทุกคนจะเป็นเหมือนเดิมไหมแล้ว จะยังเป็นนักแสดงแล้วก็ทีมงานที่น่ารักต่อไปไหมโดยเฉพาะทูวิทนะคะ
ขอเป็นตัวแทนตอบแล้วกันครับ ถ้าไม่เหมือนเดิม แต่มากกว่าเดิมจะโกรธมั้ยครับ
แล้วพี่อาร์ต อ่ะ สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความ เขาบอกว่ากัปตันสุดยอด อ่ะโอเคใครถามต่อยกฮึบอ่ะตรง